วันนี้อยู่บ้านก็ฮ้อนเจ้าก็เลยอัน มาจะเอาอาหารให้ป่าเจ้า เดินมา เดินมาแอว นี่อากาศบดเจ้าเนาะ บ่ฮ้อนแต่ใดเจ้าสิบเจ็ดองศาเจ้าวันนี้ เลย เดินออกมาเดินเอาอาหารให้ป่า ป่าตัวใหญ่ๆแม่เลยเจ้าเนี่ย <laughs> มากันทื่อๆเด้อ อืม เสียงกินอาหารดังกุกกุกกับกับ เดี๋ยวป้ากันมากันทื่อๆเนี่ย เด้อ เด้อมากันนะเด้อ อืม เอ้ ตัวใหญ่ขนาดนี้ うわ、いっぱいで。 <laughs> 大きいですね。うわ。下行こう。ไปจะเดินอันเอาไปลงให้ ตั้งหลุมพระเจ้า ก็ให้มันสูงไปหน่อยหนึ่งก็กลัวกล้องถ่ายรูปจะตกกันเนาะ ใกล้ขนาดนี้ 鳥も食べたいよ。鳥もあげるよ。นกขยากนะ นกเขา นกเขาก็มาเจ้าเนี่ย うん、いっぱいいっぱい。まだあるだからいっぱいね。こっち中にいっぱい持ってきたの。うん。だだだだ。危ない。危ない。เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เริ่มมากินอาหารเจ้า เอ๊ะ มันมากินอาหารเขาใกล้ขนาดนี้ เอ๊ะเอ๊ะ ไอ้ดิไอ้ดิไอ้ดิจุ๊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  จุ๊จุ๊ โอ้ มีนกเขาด้วยนะจ๊ะนกเขามากินอาหารด้วย ตกใจป่าโดดเข้าใส่ บกลัวโคตรแน่เนี่ย ตั้งบนคนนี้นักขนาดนั้นมันเป็นไรตัว นกนกตั้งบนคนมีนัก อืมปลาตัวใหญ่ขนาด ก็ตกใจปลาโดดเข้าใส่ตะกี้ <laughs> ใจสั่น โอ้ตัวนี้งามเหรอ อืม ตัวนี้สีขาว นั่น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 นกเขา เขาไม่ใช่นกเรา <laughs> โอ้งาม สีสวยจัง อืม ได้ได้ได้ ตัวใหญ่ขนาด ก็หนักขนาด นกเขาบินนี่ น่าจะมาสอดกินอาหาร ตัวป่านี่ กุกรูกุกรู อ๋อ ดู หนักขนาด 水飛んできたよ。うん。ลม ลมเย็นเย็น เอาอาหารป่าม่วน ปลาออนกระไรกันนะปากกล้าทายเป็นเจ้าเนาะ อืม ดูอ่ะ 鳥も。 <laughs> เสียงกินอาหาร เออ <laughs> มีติ๊กนกมีติ๊กปลานะฮะ นะ เออ โอ้ยすごい。โอ้
あとね、奥行ってあげてくる。
แล้วนกเขาตึ้มกลัวมาใกล้ใกล้ขยะกินอาหารใต้ป่าเนาะ
おい、バカ、どうやって餌をあげたらいいんだよ。タト君はどうやって餌をあげたらいいんだよ。違うよ、お魚、これお魚。
เออ อืม เออ เออเพลิดเพลินที่ขนาดเจ้าเอาอาหารคือกันมาขนาด อืม ดีนะเจ้าเนี่ยวันนี้บ่ฮ้อนเนี่ยวันนี้อากาศดี มาตอนบ่ายเจ้าเนาะเกือบค่ำแล้วเนี่ย อืม ปลาตัวนั้นสีขาว เออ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  เออ เหมาะเหมาะงาม นกกับปลาเล่นด้วยกันนะฮะ นกกับปลาเล่นด้วยกันนะ อืม ตัวสีขาวให้เป็นงาม เออ เยอะเยอะเยอะ โอเค อืม อืม พยากินอาหารนะ สะดุ้ง ไอโย 綺麗ね、色の綺麗。すごいわ。これ白ね。あれ。うん。นกเขา อืม นกเขาจีบกัน
ママ見てて。
เออ มีเต่าน้อยตัวเจ้า มาฟังแพ่มีเต่า น่ารักเอ๊ะ เอาอาหารให้สะดุ้งว่ะ อืม กินอาหารนับๆเนี่ย เออ ฟังในป่าก็มาละเอาอาหารมาป่ามาหาละ ได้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  มาเคยคุ้นของฟังนี่ไง น้ำขุ่น อะไรได้ได้ไปเหียแล้วไปเหียละอะไร มาหาเต่าให้กันนี่ หาเต่าน้อยดีกว่านี่ คอนนิจิวะ นั่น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  นั่นนั่น ถ้าจะหิวนี่ นะ กินเอากินเอาน่ะ อืม อะไร คอนนิจิวะ พวกพ้องเป็นเหี่ยหมดนี่ พวกพ้องบ่มาตัว อืม สระกว้างเจ้า ป่าก็จะไปค้อนอยู่ฝั่งทางปุ่นเหี่ยหมดอะเจ้าตั้งหอปุ่นนะ อ๋อ คุณเธอกินคนเดียวสบายใจเลยเนาะ มีใครมารู้เนาะตั้งแต่เนาะ ฮะ ฮะ มีใครมาแย่งเลย กินคนเดียวสบายใจเลย อากาศดีดีเจ้าวันนี้ดีแบบสบายสบายบ่ฮ้อน บ่หนาวเจ้า ไปไปตั้งปุ่นกันนะ ไปหาอาหารมันนะ ตัวใหญ่ นี่เคยรู้นะตั้งเพศเนาะ ส่วนมากก็อยู่ฟังปุ่นหัวหม้อเลย น้ำขุ่นเนาะตั้งเพศ น้ำบะใสเลย ฟังตั้งปุ่นน้ำงาม มีเป็ดตัวเจ้าเนี่ย <laughs> เอาอาหารฮือมาละ อืมมีครอบครัวเป็ดสามตัว ฟังตั้งปุ่นเขาจะเล่นฟุตบอลกันเจ้าเสียงดังดัง ตั้งนี้น้ำสะอาดของเจ้าแต่ว่าตื้นตื้นแล้วก็ปลาเลยบ่ใครมากันก็เจ้าเนาะเอาอาหารให้ก็บ่หันมาเจ้า มีแต่เป็ดสามตัว <laughs> ต้นไม้เขียวเขียว ฝนตกตะคืนแล้วเจ้านะวันนี้ก็เลยเย็น ดอกอาจิไซเจ้า ประบานแล้วเหรอ สีงามดีขนาด อืม ต้นไม้ก็งามงาม ร่มรื่นดีขนาดเจ้า สวนสาธารณะในเมือง แต่คืนได้ฝนตกก็เลยเย็นเจ้าเนาะ เฮ้ย งามเอาตัวนี้เอตัวนี้งามงาม อืม มาใกล้ขนาด นะ เอองาม สีงามที่ขนาด เต้นน้ำคุณด้วยนี่ โอ้ตัวใหญ่ตัวเอ๊ะ อืม <laughs> โอ้ปากันมากหลาย <laughs> ปากันมาละ น้ำคุณ น้ำมันตื้นเจ้าเนี่ยตรงเนี้ย น้ำตื้นก็เลยมาหันป่าน้ำมันขุ่น อืม อืม かっこいいこれ。 อ่า งามเหรอ อืมถ้าน้ำใสนี่จะเหมาะขนาดนี้ น้ำมันตื้นก็เลยเป็นไข่คู่จ้ะเนาะ อืม อืม ได้ละ อ้า งามโอ้ยงาม วิ่งวิ่งตัวป่า โอ้ตัวใหญ่ขนาด เออ